เภสัช RD เติบโตเป็นอะไรได้บ้างอ่ะพี่เบนเล่าให้ฟัง ตอนที่เราอยู่ในห้องแลบเนี่ย เราก็จะดูพวกสารสกัดนี่แหละ เพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ทำเป็นเนื้อครีมขึ้นมา พอเราเริ่มเก่งเราเริ่มอยู่หลายปี เราจะได้พัฒนาเป็นหัวหน้า RD ทีนี้แหละได้ดิวกับบริษัทขาย sub ต่างๆ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเลยว่าสารสกัดตัวไหนเนี่ยที่มันดีหรือว่ามันเป็นแค่การตลาด ต่อมาคนที่เก่ง RD มากๆ ก็สามารถผันตัวเนี่ยกลายเป็นเจ้าของแบรนด์เหมือนพี่เบนซ์อันเนี้ยรายได้อาจจะโตเป็น 10 ล้าน100 ล้านพันล้านก็ได้เลยนะ เพราะเรารู้แล้วไงว่าสารอะไรดีที่เห็นผลแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภค หรือสายงานที่เป็นไปได้อีก เราอาจจะผันตัวกลายเป็น consult รับสร้างแบรนด์ก็ได้ เพราะเภสัชอะครับเรารู้เรื่องของสารสกัดดี เรารู้ว่าเราต้องขึ้นเนื้อยังไงให้เนื้อเบาทำยังไงให้มันปลอดภัย หรือท้ายที่สุดเลยเนี่ยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเภสัชเนี่ยนะพอเรารู้สารสกัดเราเข้าใจแล้วว่าตัวไหนการตลาดตัวไหนที่เห็นผลจริง ๆ เราก็สามารถรีวิวแบบจริงใจกับผู้บริโภคได้ครับผม